มาริโอ get up
เฮ้ย
get up มาริโออะไรเงี้ยครับ
นี่ เออ
โอ้โห
เออเออ
มองอะไรอ่ะ
เออเออเห็นไหม
ต้องแบบมองอะไรแล้วอ่ะ
ทำไมอะมองไม่ได้หรอครับ
มองขนาดนี้
โอ้ผมอยากเป็นนักกีฬาครับ
คนไหน อ่า
เฮ้ย
เราไม่เจอกันนานมากเลยเนาะ
นานมากเลยครับ
กลับมาหนึ่งตอนนี้แบบว่ากระแสโอ้โหดีมากเลยใช่
โอ้
โอ
ไหม
โหครับดีใจ
้
ว่า
มากเลยครับ
ดี ใช่ค่ะ
เออ
ชื่นใจมากๆเลยค่ะ
เนาะไปดูซิ
อืม
Twitter เขา feedback ว่ายังไงเคมีเข้ากันเข้ากันนะเล่นได้ทุกอารมณ์รอแทบไม่ไหวแล้วตอนทองเอกโอ้ก็คือพระเอกที่เล่นคู่คิมแล้วได้ใจเราไปเต็มๆเลยยืนหนึ่งในใจสำหรับเรานี
โอ้โห่
เคมีเข้ากัน
เคมีเข้ากัน
ดีใจมากค่ะ
อืม
ปลื้มปิ่มเลยจ้ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เข้ากันมากตอนเด็กๆเนี่ย เหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันก็ทั้งนั้นที่เป็นลูกครึ่งเยอรมันเหมือนกัน
โตมายังไงครับเรา
อะไร
ต้องถามว่าโอ้น่ะโตมายังไงก่อน
ผมอะครับ ผมโตในปั๊มครับปั๊มน้ำมันครับเพราะว่าที่บ้านเปิดปั๊มครับก็เป็นเด็กปั๊มครับก็ทำทุกอย่างครับผมดูดฝุ่นล้างรถทายางเก็บค่าจอดรถครับแม่บอกว่าที่จอดรถเนี่ยใครเข้ามาเนี่ยเก็บเลยนะโอ้ยี่สิบบาทเป็นของโอ้อะไรเงี้ยครับ
ทำอะไรบ้างเด็ก อืม
อืม
ผมก็เลยตรงนั้นผมเทคโอเวอร์ไว้แล้วก็ผม
เอ้ยนี่เหรอ
ผมจะนั่งเนี่ยครับนี่คือเด็กที่เดินไปเก็บค่าจอดรถนะฮะ
เฮ้ยเด็กขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตาตีนิดนึงเป็นลูกคนจีนครับผม
เฮ้ยนี่คือคุณเขาเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยหน้า
แล้วก็
เหมือน
คล้ายพี่เลสนะ
อุ้ยอย่าสิ
เอ้ยทำไมมีความคล้ายพี่เลส
เออ
ตอน
อ่ะ
ใช่เออใช่
ตอนเด็กน่าจะเหมือนเลสซิ่งนิดนึงครับผม
เออใช่
ใช่
ไม่เพราะอะไรป่ะพี่โอเหมือนตีอ่ะพอโตมาแล้ว
จริงๆนะ
ตีฮะ
ฝรั่งฝรั่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
นี่นี่เริ่มฝรั่งแล้ว
เอออันนี้
นี่
อ่ามาแล้วละเออ
อันนี้เริ่มดังแล้วแถวหมู่บ้านเริ่มเริ่มมีชื่อเสียงแล้วตอนนี้
เอ้ ย
แต่หมู่บ้าน
แถวแบบว่า
ใช่ คนเริ่มหมั่นไส้แล้วแล้วก็เริ่มมีคนหาเรื่องแล้วครับ
นี่ไง
เอาละเออ
อืม
คือยังไงเขามาหาเรื่องเรายังไงอ่ะ
คือตอนเด็กๆผมชอบมองหน้าคนอื่นครับแบบว่าสงสัย หน้าเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับใช่
เหรอ
ทำไมเป็น
ใช่
เป็นคนบูลลี่คนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้บูลลี่คือเราเรามอง
บูลลี่ด้วยสายตา
เราไม่ได้บูลลี่นะเราแค่มองแบบแต่เขาอาจจะคิดว่าเรา
มอง
แต่เขาคิดอ๋อ
บูลลี่ไงเขาก็เลยบอก
ไม่เราเรามองเพราะว่า
เราชอบมองอ่ะพี่แพทเรามองเราสู้ตาคนเราไม่หลบตาไงเราเป็นคนสู้ตา
อ่ะ ไหนลองมอง <laughs> เวลามองพี่คิมมองยังไงตอนนั้นน่ะที่เราโดน
อ๋อแบบไม่รู้จักอะ
อ๋อไม่รู้
เออ
เออโอ้โห
เออ เออเออ
มองอะไรอ่ะ
เออ เออเห็นไหม
ต้องแบบมองอะไรแล้วอ่ะ
ทำไมอะมองไม่ได้หรอครับ
มองขนาดนี้
โอ้ ไอความห้าวของคุณเนี่ยมันไปส่งผลถึงคุณพ่อด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเด็กๆเอ่อผม ตื่นเช้าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วพ่อจะเป็นคนปลุกทุกเช้าพ่อผมก็จะปลุกอย่างดีเลยครับมาริโอ
อืม
get up
นี
get up มาริโออะไรเงี้ยครับ
่
ผมไม่ตื่นผมงัวเงียขี้เศร้าพ่อก็เลยอุ้มเลยผมก็
อืม
no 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 school dad ทุบหัว
โอ้
ทุบหัวพ่อทุบหัวพ่อพ่อก็รักเรามากพ่อก็ไม่ตีพ่อเป็นฝรั่งพ่อไม่ตีพ่อเคลี้ยงเลย
เออ อืม
เออ
เคลี้ยง
ลอยเลยลอยไปกระแทกกับกำแพงปึ้ง แล้วก็ เออสงสัยต้องอาบน้ำแล้วว่ะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วโอเคเข้าไปอาบน้ำแบบเจ็บๆ
เออ
ความฝันของแต่ละคนอ่ะเห็นบอกไม่เหมือนกันคนนึงอ่ะอยากจะเป็นนักกีฬาแต่อีกคนนึงบอกว่าฉันจะต้องเป็นนักแสดงเท่านั้น
คนไหนเป็นนักกีฬาคนไหน
ผมอยากเป็นนักกีฬาครับ
อ่า
นักกีฬาอะไร
เฮ้ย
นักกีฬาอะไร
เด็กๆชอบเล่นสเก็ตบอร์ดครับก็เลย
ทุกวันนี้คุณก็ชอบ
ช่วงนี้ไม่ไหวครับหลังมันเสียผม
หลังไม่ดีอ่า
เออ
ก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นแล้วคราวนี้ใช่ครับแต่ก็ยังชอบอยู่ครับเด็กๆก็คือเล่นตลอดอยากจะแบบไปแข่งอยากไปแข่งครับ
ค่ะ อืม
อืมเล่นเก่งไหมทุกวันนี้เล่น
อ่าครับ
เก่งมาก
เก่งไหม
ตัวแทนหมู่บ้านอยู่ครับ
นี่
<laughs> เราไปดูนะฮะคลิปตอนที่เขาเล่น นี่
นี
ไอ้ยะ
่
ว้าว
นี่
นอนก่อนเดี๋ยวพี่โอโดดข้ามให้หน่อย นอนนี่เลย
นอนอุ้ย
ปั๊บเดี๋ยวพี่โอโดดปุ๊บ ไว้ใจไหมไว้ใจพี่โอไหม นอนให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
ทีมงานไม่กล้าฮะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เออ ไปแข่งอะไรได้ไหมแบบนี้
อืม
ไปไปแข่งครับอ่ะเคยไปแข่งต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
กีฬา เออ เข้าไปเมืองนอกเมืองนอกกันทำไมเราไปต่างต่างจังหวัด
ผมไปพัทยานี่ก็ไกลแล้วอ่ะ ครับ นั่งรถทัวร์ไปด้วยฮะ
เอ้ยเขาไปแข่งโน่นเนี่ยเยอรมันอิตาลีเลยไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่สาทรนี่เองอ่ะอยู่ตรง เนี่ยฮะอยู่แถวโรงพยาบาล
เออเออ
บี เอ็น เอส นะฮะ
เออเออเออ
สมัยก่อนครับก็ไปแข่งแล้วก็ได้แข่งครับ
ได้แข่ง
ได้แข่ง
กำลังจะถามว่าได้รางวัลไหม
ใช่ครับ
เออไม่ได้
ไม่ได้เสียตังค์
เสียตังค์เฉยๆ
ครับผม